โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำมันไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยมีปั๊มอยู่แวะปั๊มตรงนี้ละกัน โอ้โห คิวเยอะขนาดนี้คือจะได้ฉี่เมื่อไหร่คะคุณพี่ คือเพลงมัน epic มากเลยเขาขอปิดกันนะนี่ค่ะทุกคน ก็อยู่กับ Roblox นะคะ กับ map Bath Line Simulator นะคะ ก็คือเป็น เอ่อการจำลองต่อคิว โอ้โห อันนี้คือหัวแถวอะคุณ อันนี้คือเขาอยู่ที่คิว สี่สิบสี่ แล้ว ฮัลโหล คืออะไร ก็คือเราก็จะต้องแบบต่อคิวเพื่อเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ทีนี้เราก็จะแบบว่าไม่สามารถรอซื้อๆได้นะคะ เราสามารถแทรกนี่จ่ายตังค์แทรกได้นะคะ แถวมันก็จะค่อยๆขยับไปนะ นี่เราค่อยๆขยับไปได้ อันนี้คือเขามีตังค์อยู่ หกสิบเอ็ด ล้านนะคะ ได้มาจากไหนอะ เขาก็สามารถแซงได้เรื่อยๆเลยนะคะ มาดิ ก็มาดิวะ เฮ้ย จาก สี่สิบ กว่าตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะ เฮ้ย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 เมื่อกี้มีคนแบบว่าจะสลับกลับนะคะ ตอนนี้เขาแบบไปเรื่อยๆ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด หก สิบห้า เฮ้ย สิบสาม นะคะ เมื่อกี้มันจะ อ้าย มีคน เฮ้ย ไม่ได้ เราหยุดไม่ได้ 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 เอ้ย ตังค์เราไม่พอแล้ว โอ้โห คราวนี้แซงกันรัวๆ ไปหยุดที่ สิบหก นะคะ นี่นะคะ ก็คือแต่ละ ออกการแทรกแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีตังค์อยู่นะคะ แบบตังค์ไม่เท่ากันนะ ถ้ายิ่งอยู่หลังสุดมันก็จะยิ่งถูกสุดใช่ไหมคะ ถ้าอยู่แถวๆข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเริ่มแพงขึ้นหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ แต่โชคดีที่ว่าตังค์เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็มาสู้กันแล้วว่า ใครจะได้เข้าห้องน้ำก่อนกันนะคะทุกคน แต่ว่าคิวละล้านแบบล้านกว่าอย่างเงี้ย คือแบบ คือเจ้าของปั๊มไม่รวยแย่หรอวะ ตอนนี้ต้องรอตังค์นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่รอก็สามารถจ่ายเป็น Robux ได้นะคะ เก้า Robux นะ อ่า มันมีแบบว่า เอ่อ แทรกสองคน ห้าคน สิบคนได้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ย เขาไม่มี Robux เลยดิ มี auto cart ก็คือแบบว่าแทรกให้เลยอัตโนมัตินะคะ สี่เก้าเก้านะ มี auto flush อันเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเอาไปทำอะไรนะคะ น่าจะเป็นตอนที่เราแบบไปเข้าห้องน้ำแล้ว แล้วก็มี fire alarm ก็คือเหมือน อ่า shuffle shuffle queue ก็คือเหมือนสุ่ม สุ่มคิวใหม่นะคะ ใครที่อาจจะอยู่แบบใกล้ถึงห้องน้ำแล้วแต่แบบเรา fire alarm ขึ้นมาก็อาจจะแบบว่าให้ไปอยู่ที่ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะคะ โหไปเขาเขาโกรธอะ แบบเราจะได้เข้าห้องน้ำอยู่แล้วแล้วอยู่ๆแบบเราก็ถูกแบบผลักผลักผลักไปอยู่ข้างหลังอะ แบบฉี่จะแตกอะด้วยความว่าเมื่อกี้เขา ได้เงินมาเป็นแบบ สิบสิบล้านมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะก็เลยแบบมาจนถึงสิบสองได้ไวมากที่ดูจากสี่สิบกว่าเพราะว่าอาจจะต้องเก็บซักแบบเผื่อเผื่อโดนสลับที่ไปอยู่ที่เดิมด้วยนะคะอุ๊ยห้องน้ำอยู่แค่ตรงนี้อะค่ะทุกคนนี่ได้แล้วนะคะโหตรงนี้ แปดสิบแปดจุดห้า ล้านเลยเหรอเฮ้ยโดนสลับที่แล้วไม่ยอมมันไอ้นี่พอดีอายา บางทีอะคือเราไปแล้วใช่ปะเราก็โดนสับกลับมามันรู้ทำให้รู้สึกแบบรู้สึกเปลืองตังค์จังเลยค่ะ <laughs> ไม่มีทาง <laughs> ทำอะไรอะอันนั้นคือสี่สิบแปดนะคะจริงๆแบบจะจะใกล้ถึงกับ คนแรกแล้วอะถ้าเราจะมาตรงนี้ได้เราต้องมีว้าย เฮ้ยฮัลโหล อะไรอะเฮ้ยคือแบบเก็ตปะว่าแบบเราอะกำลังแบบมองเห็นทางข้างหน้ารำไรอะแล้วเราแบบกำลังจะพร้อมที่จะแบบ เฮ้ยจิตใจเราแบบจะกั้นไม่ได้แล้วเพราะเรารู้สึกว่าเป็นไหมคะคือพอเวลาเราเห็นห้องน้ำแล้วอะตอนแรกมันก็กั้นได้นะแต่พอเห็นห้องน้ำแล้วมันแบบ มันจะลาดให้ได้อะแล้วตอนนี้คือแบบอยู่ๆก็ไฟเออร์ลามทำให้เขากลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ คืออะไรอะ แต่ว่าตังก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นเจ็ดสิบเก้าอุ้ยเขาต้องไปว่ะต้องรีบไปไม่งั้นก็คือ ไม่งั้นก็คือเดี๋ยวมันจะสลับสลับสลับกันไปแล้วตังมันก็จะเพิ่มช้านะคะแล้วเราก็กลับมาอยู่ที่คิวสิบสองเหมือนเดิมนะคะตอนนี้อุ๊ยเขาก้มหน้าหันแบบไปรอแป๊บเดียวเอง
ปิ้ว
นี่แซง ตรงเนี้ยคือแบบว่าต้องเก็บตังระดับหนึ่งเลยนะคะเขาว่าเก็บให้ได้สักประมาณสัก เกือบร้อยหนึ่งอะเกือบร้อยล้านน่าจะกำลังไปได้สักคิวสองคิวนะคะคือประเด็นคือเขาก็จำไม่ได้ไงว่าคิวไหนมันเท่าไหร่คือใครเป็นเจ้าของ Slender Man เหรอคะมันมันน่ากลัวมากเลยอะ so creepy ตรงนี้คือแบบถ้าใครเหม่อเราต้องรีบใส่เลยนะคะแบบใช้เงินที่เรามีอยู่ในการแบบ สลับที่นะคะไม่งั้นก็คือเราก็จะแบบ โดนดันไปข้างหลังเกมนี้คือแบบว่ามารยาทไม่ใช่เรื่อง สำคัญเลยอะคือแซงได้แซงนะคะแต่อย่าเอาไปทำในชีวิตจริงนะคะในชีวิตจริงคือแบบว่าต้องเรียงตามลำดับนะเพราะว่าบางทีห้องน้ำอะเงินเป็นล้านก็ซื้อไม่ได้เข้าใจป่ะไม่ดิถ้าเกิดมีคนให้เงินเป็นล้านเขาเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำเขาก็ยอมนะ เขายอมขับรถออกไปเข้าปั๊มอื่นเลยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเขาแบบไล่สลับกันเฮ้ยอยู่คิวหนึ่งอะก็ไม่ได้แปลว่าได้เข้านะคะก็คือยังต้อง รอคนที่เข้าห้องน้ำตรงนั้นอะก่อนนะ นี่แน่ อันนี้คือแบบอ้าไม่นะอีกแล้วอะโอ้โหโดนโดนยาวเลยคือแบบเงินมันเฉือนแค่นิดเดียวก่อนที่เราจะแบบว่ากดสลับได้เราก็โดนสลับก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับคนข้างหลังคะมันเหมือนกับแบบว่า Slender Man แบบว่ามาจ้องหน้าคือแบบ มันเป็นตัวในเกมเหรอคะ เอ เอฟ เค ไปแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้เขามีเงินอยู่ อ่า หนึ่งจุดหก billion นะคะ แล้วก็อยู่ที่คิวเจ็ด เพราะว่าเขาน่าจะ skip ได้ระดับหนึ่งนะ โอ้ได้มาประมาณสามคิวนะคะ ก็คือคิวต้นๆ ก็คือใช้หลัก billion แล้วนะคะ แล้วกลับมาที่เดิมไปแล้ว โอ้โห คือแบบ ยิ่งอยู่คิวต้นๆ การแข่งขันยิ่งสูงนะคะ บอกเลย ถ้าเกิดเขามี Robux สักหน่อยก็อาจจะ ลองสักห้าคิวนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีเลยอะไหนลองรัดคิวดูอึช อุ้ยไม่ได้ วันนี้คือแบบว่าเขาแบบเขาอยู่ อุ้ยแปลว่าเขาต้องมีตังค์เยอะมากแล้วก็คือแบบเขาไม่ได้ใช้อ่ะ เขาแบบเออฉันจะอยู่ตรงนี้ เราสู้เขาไม่ได้นะคะ มีหันมามองด้วย <laughs> อุ้ยตอนนี้อยู่ที่สี่อ้าที่ห้ามีคนแย่ง อุ้ย ดูข้างหน้าสิคะ ข้างหน้าคือแบบว่า มีใครแอบมองเราอยู่ด้วยอะนอกจาก Slender Man อะ น่ากลัว ทำไมเราต้องมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน่ากลัวแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้นะ นี่เขาแซงมาได้ถึงที่สองนะคะ แต่ดูว่าเราจะถูกสลับกลับไปอยู่ที่เดิมหรือเปล่า เฮ้ย เราอยู่ที่คิวที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคน ห้องน้ำอยู่แค่ข้างหน้าเรานี่เองนะคะ อุ้ยตื่นเต้นเหลืออีกสี่สิบแปดวิ ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบวินะคะ เราแบบ ได้เข้าห้องน้ำแล้วนะคะทุกคนอ้าโดนสลับที่ ไม่ยอมหรอกนะ นี่ first in queue เราได้ achievement มาเลยนะคะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ อีกสามสิบวินะคะ แล้วเราแบบ จะได้เข้าห้องน้ำแล้วนะคะทุกคน อีกแล้ว ไม่ยอมหรอกนะ อีกยี่สิบวินะคะ เฮ้ย ตอนนี้คือแบบตังอะมันกำลังจะแบบ มันกำลังจะแบบ คือคนนี้น่าจะรอ รอแสงเขาอยู่ ส่วนเขาก็คือแบบรอแบบเข้าห้องน้ำนะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้เข้าแล้วนะคะ ห้องน้ำ โอเคนะคะ เราก็คือยังไง อยู่ในห้องน้ำต่อไปเงี้ยเหรอคะ อ๋อ ก็คืออยู่ในห้องน้ำตังจะบวกขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็สามารถอยู่ในนี้แบบให้นานแบบ นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ สามารถพูด โอ้โห โอ้โห ดีจังเลยที่แบบว่าเราเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะคะ งั้นก็ปิดคลิปกันในห้องน้ำนี้เลยละกันนะคะ ก็ใครที่อ่าปวดชิงช่องนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันในแบบนี้ได้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Azureivyy นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ อ่ะ มันต้องปุย แล้วเราก็ออกเหรอ อ่ะ แล้วพอเราออกเราก็กลับมาเข้าคิวใหม่ โอเค